โอเคสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โต้ลมบายบายใจนะครับ จะพาทุกคนไปรับ รถของผมกันนะครับซึ่งเอาไปซ่อมไว้ เดี๋ยวไปรับรถกันเลยครับ กำลัง เดินทางไป รับน้องส้มจี๊ดนะครับ ส้มจี๊ดก็เป็น รถคู่ใจของผมเองนะครับที่ จะพาทุกคนไปขี่รถเล่นกันนะครับก็ สำหรับ โต้ลมบายบายใจนะครับก็จะเป็น ก็จะพาทุกคนไปเหมือนชื่อเลยครับตามชื่อเลยโต้ลมก็พาไปขี่รถไปทำกิจกรรมโต้ลมกัน หลายๆรูปแบบนะครับแล้วก็ พาทุกคนไปดูรถ ไปดูอะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับคนรักรถกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกด ติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ นะครับ ฝากด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อ นี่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 ฝั่งนู้น E G T Super Bike ครับโอ้ ของร้านเขาก็ขี่รถด้วยนะครับ ถึงแล้วนะครับ จี ที Super Bike นะครับผม อ่าที่ร้าน นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับน้องส้มจี๊ดของผมนะครับ ที่ร้านนี้ก็มีรถเยอะแยะเลย นี่นะครับก็ เรียบร้อยนะครับสวัสดีพี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ก็เป็นพี่เป็นหมอที่ดูแลคันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อตอนแรกอาการมันมายังไงบ้างพี่คันนี้
เอ่อโช้คซีลโช้คหน้าแตกครับ
ซีลโช้คหน้าแตกนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ซีลโช้คหน้าแตกแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยใช่ไหมพี่
แล้วก็เปลี่ยนยางยางเสื่อมสมรรถภาพ
อ๋อสภาพมาไม่น่าขับมาได้ใช่ไหมพี่ตอนแรก <laughs> ก็เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างพี่อันตอนนี้เปลี่ยนอะไรบ้างครับ
เอ่อรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเช็คระยะปกติทั่วไปเลยครับ
ครับแล้วก็มีน้ำมันเครื่องใช่ไหมมีเปลี่ยนยาง
มีน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนเสียงโช้คหน้าครับ
ซีลโช้คหน้า ครับ
อันนี้ก็วันนี้ผมก็มารับส้มจี๊ดกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เห็นที่ร้านรถเยอะมากเลยก็มีตัวนี้เป็นรถในฝันของผมเลยครับนี่นี่อันนี้เป็นรถของพี่หรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วลูกค้า
อ๋อรถลูกค้าก็มาซ่อมที่นี่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นรถในฝันของใครหลายคนเลยครับเนี่ยให้ดูนะครับ อันนี้เป็น บี เอ็ม จี เอส นะครับ ผมชอบมากเลยตัวนี้แต่ว่ายังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ นี่ครับ ให้ดูรถคร่าวๆนะ มาเจอ จี เอส แล้วก็ผมก็ลืมเอ่อ ส้มจี๊ดของผมไปเลยนะครับ <laughs> แล้ววันนี้มีฮาร์เลย์ด้วยนะครับเป็นไดนา อันนี้เป็น Low Rider หรือเป็นอะไรครับเนี่ย Street Bob หรือ
เป็น
Low Rider ครับ
เป็นบล็อกครับพี่
Street Bob นะ
ครับ
โอ้อันนี้รถลูกค้าเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับ
อืม คิดว่า feel มันน่ามันจะเป็นยังไงนิ่ม
โอ้นั่งสบายมากพี่
เดินทางเหมาะกับเดินทางไกลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่งสบายมากพี่ขับทางไกลสบายๆเลย
อืมเดี๋ยวจะรับส้มจี๊ดกลับบ้านนะครับผม จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณร้าน จี ที Superbike ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็ร้านอยู่แถว
ขอบคุณครับ
ตรงข้ามกับ
อ่าบิ๊กวิง
อ่าตรงข้ามกับ
เยื้อง เยื้องกับบิ๊กวิง
Honda Big Wing เยื้องๆ Big Wing นะครับเป็นเอ่อที่เจ้าของร้านเขาก็ใจดีมากอ่าเขาซ่อมแบบ อะไรที่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ แกก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับที่ยังใช้ได้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องเอ่ออะไรที่ควรเปลี่ยนแกก็จะจัดการให้นะครับ น่ารักครับเจ้าของร้านพี่ๆช่างก็น่ารักทุกคนเลยนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับที่ที่ให้ให้มาครับผม กลับบ้านกัน ก็นะครับหลังที่ จากที่เรา เอารถเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินทางกลับบ้านกัน นะครับ นี่ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างนิ่มแหม ซิกแซกนิดหน่อย <laughs> โอ้โหลมดีมาก ตอนนี้ ก็ หลังที่เราทำรถเสร็จแล้วเราก็ขับรถกลับบ้านกันครับรู้สึกว่าน้ำหนักก็ เบาลงนะครับเบาลง นะครับ เบาลงมากเลยเบาลงเยอะเลยครับ ไม่ใช่น้ำหนักนะครับ กระเป๋าตังค์นะครับ <laughs> โอเคเดินทางกลับบ้านกันเลยยูฮู ขอปาดหน่อยแล้วกันนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีกล้อง ปรับต่ำลงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้มัน สูงกว่านี้นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ดู สบายตากว่านี้ครับนี่รู้สึกว่าแคบๆหน่อยผ่ากลางเลยโอ้โหผ่ากลางไปเลยนะ นี่แซงสิบล้อด้วยเป็นไงล่ะ ยังไงก็ เราจะบิดไม่เกิน แปดสิบนะครับหนึ่งร้อยนะครับโต้ลมบายๆใจก็พอ ขอผ่ากลางแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไป ละ แหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ บิดหกสิบทำเป็นห้าวแหม ไปแล้วนะยูฮู ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ค่อยกล้าบิดมากนะครับยางใหม่นะครับ <laughs> เออมีแต่ยางใหม่เขากล้าบิดกันนะทำไม เราถึงไม่กล้าบิดกัน ถึงยางเก่าก็ไม่กล้าบิดนะ <laughs> รู้สึกดีนะครับเวลาได้ขี่รถ แล้วอากาศอย่างนี้ด้วยอากาศแบบไม่ร้อนนะครับ รู้สึกดีมากครับ แป๊บเดียวใกล้ถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้จะหลับแล้ว นี่เป็นไงล่ะโอ้ ใครที่กำลังขับรถเดินทางไปช่วงปีใหม่ก็ระวังกันด้วยนะครับ ขับรถขับลาระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้ ทุกช่วงแหละนะไม่ได้ช่วงนี้อย่างเดียว นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะท่านผู้ชม แป๊บเดียวจะถึงบ้านแล้วครับ เพลินครับเพลินครับ รู้สึกว่าตัวเองเพลินนะครับ อ้าวเลยจะเลยแล้วเลยแล้วครับเลยทางเข้าบ้านแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหเข้าบ้านต้องเลี้ยวซ้ายนะ จริงๆผมต้องเลี้ยวซ้ายนะเข้าบ้าน ไม่เป็นไร ตรงไปหน่อยไปเลี้ยวข้างหน้าก็ได้นะ นี่เป็นไงโอ้โหโอ้โห ไป เอา ป๊าบ ยูฮู เสียดายมากเลยครับกล้อง มันคว่ำลงไปหน่อย แหม ใกล้ถึงบ้านแล้วตอนนี้ รู้สึกว่า ขี่ฮายาแล้ว ตัวผมนี่ เล็กกระเปียกไปเลยครับเหมือนมดเลยนะครับ แต่ ผมชอบฟีลลิ่งมันนะ เวลาขับแล้วมันรู้สึกแบบ เออมันขับสนุกดีครับ ขับไกลๆนะ แต่ถ้าขับในเมืองนะโอ้โหไม่ต้องพูดเลยนะ รถติดๆนะร้อนมากเลยผมจะบอกให้ เหมือนจูงควายลุยดงเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย เริ่มร้อนแล้วติดแค่นี้ก็ร้อนแล้ว โอเค ไปแล้วอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้วครับ อย่าเลยบ้านนะ เลยบ้านอีกโอ้โหแย่เลย โอเค ปากซอยเอ้ยใจเย็นป้าโอเค เข้าบ้านแล้วถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับส้มจี๊ดก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ไปเปลี่ยน ไปซ่อมไหมนี่ ซ่อมมา โช้คหน้าซีลโช้คหน้ามันแตกนะครับ โช้คหน้า สองตัวฝั่งนู้นแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แตกแล้วก็ เปลี่ยนยาง คู่หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนยางคู่หนึ่งเป็นของ Metzeler นะครับสั่ง Pirelli ไปแต่ว่า Pirelli มันของไม่มีของไม่เข้านะครับถ้ารอก็ต้องรอนาน นะครับ ก็เลยเอานี่มาแก้ขัดก่อนนะครับ หมดสภาพรถสกปรกมากเลย นี่เปลี่ยนล้อหลัง ยางล้อหลังนะ สภาพรถไม่ได้ล้างเลยครับเดี๋ยวต้องเอาไปล้าง นี่คือน้องสมจีนะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ภาพโดยรวมนะครับของส้มจี๊ดก็ถึงบ้านเป็นที่ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ ส่วนเอ่อ ใครที่ เอ่อเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปเอ่อ พาทุกคนไป ขี่รถเล่นนะครับหรือว่า จะพาทุกคนไป ดูรถ ของเพื่อนๆนะครับ เรื่อยๆนะฮะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็โต้ลมบายๆใจก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อก็รอติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ